ครับวันนี้ขอแนะนำหมายเลข สิบสี่ นายเอธัสมนเสรีนุสรณ์ หมายเลข สิบสี่ นายเอธัสมนเสรี
เวลาเราพูดนึกถึงกีฬาเนี่ย จะต้องไปนึกถึงเยาวชนใช่ไหม จริงๆแล้วกีฬาเนี่ยมันไม่ได้คู่กับเยาวชนนะครับ กีฬาเนี่ยมันคู่กับคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุหกสิบ เจ็ดสิบมันก็มีกีฬาให้คุณเล่น อายุเจ็ดสิบคุณก็ยังเล่นเปตองได้นะฮะสมเด็จย่าเก่งท่านทรงชอบเล่นเปตองนะ ทุกอย่างเป็นกีฬาใช่ไหมอย่าอย่าไปเน้นถึงแค่เรื่องเยาวชนแต่ถามว่ากทมเนี่ยผมตั้งใจจะส่งเสริมกีฬาตั้งแต่ระดับของคนสูงอายุยันถึงเยาวชนเลยนะครับเช่นอย่างที่เขามีกีฬาโรงเรียนอนุบาลอนุบาลอันนี้ดีน่ารักเด็กการกีฬาเนี่ยมันมัน มันส่งเสริมไม่ใช่เรื่องของ ความแข็งแรงและสุขภาพการกีฬาเนี่ยมันส่งเสริมไปถึงเรื่องของจิตวิญญาณของความรู้แพ้รู้ชนะ แต่ต้องยืนยันนะครับว่ากีฬาเนี่ยคุณต้องเล่นเป็นเล่นแบบรู้แพ้รู้ชนะ ผมเป็นนักกีฬาผมเล่นกีฬาหลายอย่าง นะครับแต่ถ้ากทมเนี่ยศูนย์กีฬาก็เยอะเรามีสนามกีฬาศูนย์เยาวชนดินแดงที่แบบเพียบพร้อมทันสมัยแต่ยังใช้งานไม่คุ้มค่า เรามีลานกีฬา ที่ปิดตอน สามทุ่ม แต่จริงๆแล้วเริ่มมืดตอนพระอาทิตย์ตกดิน นะครับเรามีลานกีฬาที่ใช้ไม่ได้แล้วเราต้องปรับปรุงตรงนั้น ส่วนเรื่องความที่ผมชอบ กีฬาเนี่ยนะครับผมเล็งเห็นเรื่องกีฬาฟุตซอลนะครับหมดจากสมัยผู้ว่ากทมแล้วเนี่ยก็ไปเป็นผู้จัดการทีมหาสปอนเซอร์ ถามว่าทำไมฟุตซอลน่าสนับสนุนกีฬาเนี่ยมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบสองอย่างหนึ่งเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวนะครับสองคือความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ทีมเวิร์คคือเรื่องของกีฬาล้วนๆสองเนี่ยคือเรื่องของการจัดการนะครับการจัดการเนี่ยถ้าคนน้อยมันก็จัดการง่ายพอกลับมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการ บริหาร ตัวฟุตซอลเนี่ย กีฬาเนี่ยมันมีเรื่องของการกระทบกระทั่งการกระแทกถ้าคุณใช้กีฬาฟุตซอลเป็นหลักเนี่ย คนไทยตัวเล็กเสียเปรียบบ้างนะครับเสียเปรียบบ้างแต่สิ่งที่เราเสียเปรียบเนี่ยเราอาจจะได้ความคล่องตัวถ้าเราฝึกเอาจริงๆอย่าลืมว่าดีโก้มาราโดน่าตัวเล็กนิดเดียวเองเขายังเก่งนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ฟุตซอลเนี่ยจะไปถึงฟุตบอลโลกเนี่ย เอาตัวนี้ก่อน ฟุตซอลน่าจะ work ครับ
วันนี้ขอแนะนำหมายเลข สิบสี่ นายเอธัสมนเสรีนุสรณ์ หมายเลข สิบสี่